สะพานลอยหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเชียงรายไม่ได้รับการดูแล สะพานลอยหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเชียงราย สกปรก ไม่ได้รับการดูแล มีสภาพที่ทรุดโทรมและเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด นางวิไลวรรณ ปัญโญ ชาวบ้านสันป่าก๊อ ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ผู้ใช้สะพานลอยบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเชียงราย กล่าวว่าสะพานลอยไม่ได้รับการดูแลแก้ไข ปล่อยให้สกปรก และเป็นแหล่งมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น แต่ต้องใช้ทุกวัน เพราะว่าที่ทำงานของนางวิลาวัลย์อยู่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเชียงราย เวลาใช้สะพานลอยต้องคอยระวังเศษแก้วที่ตกกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณพื้นสะพานลอย เพราะเด็กวัยรุ่นชอบขึ้นมามั่วสุม ดื่มสุรา สิ่งมึนเมา บนสะพานลอยอยู่บ่อยครั้ง ณรงค์ จันมา พนักงานขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างบริเวณใต้สะพานลอย ได้ให้ความเห็นว่า ตอนกลางวันบนสะพานลอยเป็นจุดเสี่ยงที่เกิดปัญหาการจี้ชิงทรัพย์อยู่บ่อยครั้ง และสะพานลอยมีสภาพที่ทรุดโทรม จึงทำให้ผู้ใช้บริการมีน้อย และไม่กล้าใช้สะพานลอย ทางด้านนายจิรพงษ์ เทพพิทักษ์ ผู้อำนวยการแขวงการทางจังหวัดเชียงรายที่หนึ่งกล่าวว่า ทางแขวงการทางไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ว่าการแก้ไขปัญหานี้ต้องทำเป็นขั้นตอนกระบวนการ ต้องผ่านการประชุมและการเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และจำเป็นต้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบดูว่าสะพานลอยนั้นมีจุดชำรุดบริเวณส่วนไหนของสะพานลอยบ้าง จึงจะสามารถแก้ไขปรับปรุงได้ Jinnawat Malawilas รายงาน